สวัสดีค่ะ ปามาทักทายค่ะ ปานั่งตากแดดไปมานะคะ ปามองเห็นมันฝรั่งวางอยู่อย่างนี้เลย วางอยู่อย่างนี้ ปาก็นึกว่าหนูนะ หนูหรืออะไรสักอย่างมาขุดเขาขึ้นหรืออะไร <laughs> แต่ว่าพอหยิบออกมาแล้วก็มันเพิ่งขาด เพิ่งหลุดออกมานะ ไม่รู้โผล่ขึ้นมาตอนไหน แต่เราก็ไม่ได้สังเกตนะ แล้วทีนี้ก็เลยเอาตัวนี้ขุดลงไปก็เห็นอีกอันหนึ่งนะ มันเต็มดินขนาดนั้นหรือ นี่ มันล้นขึ้นมา ว้าว เพราะว่ายังบ่ได้คิดว่าจะเอามันขึ้นตอนนี้นะคะ ยังบ่ได้เบิ่งว่าความใหญ่มันส่ำใดแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นดินที่แบบว่าเราไม่ได้กะว่าจะปลูกพืชอะไรใส่นะคะ พอดีว่าปามีมันฝรั่งอะเนาะ ที่มันแบบว่าต้องการพื้นที่ ก็เลยเอามาใส่ลงดินตรงนี้ ว้าว โอ้ หัวสีนี่ต่อค่ะ ตอนปลูกมันนะคะ จำบ่ได้ว่ามันเป็นสีใดนะคะเนาะ แต่ก็คงจะเป็นสีนี่แหละ มันถึงออกมาสีชมพูนะคะเนาะ นี่ ตัวนี้กินเปลือกไม่ได้นะ ถ้าตัวสีขาวกินเปลือกได้ คงจะค่อยๆ ขุดขึ้นมา มันมีลูกเล็กด้วยนะ บ่รู้ว่าในดินมันจะขนาดใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว อันที่มันเล็กๆ อยู่จะพยายามไม่ให้มันหลุดขึ้นมา แต่ว่าลูกเล็กมันก็กินได้นะ นี่พอดีเลยได้โอกาสถอนขึ้นมา แต่อันที่ซื้อมาก็เหลือเยอะอยู่นะ อ๋อ มันออกหน่ออีกแล้ว เอา เอา มันจะแตก มันจะแตกไอ้นี่อีกแล้ว มันแก่แล้ว เราขุดช้าไปหรือเปล่า พอดีแหละ จะเอาไว้กินกับปลาร้าสวีเดนค่ะ นั่นนะ มันจะเวียนเกิดขึ้นมาอีกแล้ว มันฝรั่งเนี่ยค่ะ มันก็สิคล้ายๆ กับมันบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่มันเกิดง่ายน่ะนะคะ อันนั้นคือทรงสีขาวๆ นั่น หรือว่ามันยังไม่โตจัด อันนี้ก็ใช่นะคะเนี่ย บ่รู้ว่าหน่วยมันไปทางใดแน่เด้อบัดนี้ อันนี้เป็นการปลูกมันฝรั่งครั้งแรกนะคะ เราก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ การขุดการหา ต้นเดียวกันมันล้มไปเฉยๆ นะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเท่านี้ก่อน นี่ ดีเด้อค่ะ มีพืชในดินนี่ ปลูกไว้แล้วก็เวลาจะกินก็ไปขุดมากิน เหมือนข่า เหมือนตะไคร้ เหมือนมันหวานนะ มันอะไร มันแกว แล้วก็มันเทศนะคะเนาะ อันนี้สีมันคล้ายๆ มันเทศนะคะเนาะ มันเทศก็มีหลายสีอีกนั่นแหละค่ะ สองหรือสามสีนะคะเนาะ นี่ เดี๋ยวไปทำเมนูกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันค่ะว่าจะได้ปลาร้าหรือว่าจะได้มีทบอลนะคะเนาะ นี่เอามาให้ดูนะคะ ผลิตผลที่เกิดในสวน สวนหย่อม สวนเล็กๆ นะคะเนาะ เก็บไปเก็บมาเพลินค่ะ หยุดไม่ได้ เหมือนกินอะไรที่อร่อยแล้วหยุดไม่ได้ นี่ อันนี้นะคะ ตอนที่มันเกิดใหม่ๆ ตอนที่มันยังไม่ออกลูกนะ มันเกิดเร็วมากอันเนี้ย แล้วก็เอาตรงนี้นะคะ หัก แล้วก็ไปชำ มันก็เกิดนะคะ ไม่ได้ขุดลึกเลยนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องวางกล้องแล้วก็ไปขุดรอบๆ นี้ดูนะ นี่ได้เยอะเลย เดี๋ยวต้องหาเมนูแล้วนะ เอาไว้อบชีสก็จะดีนะ มึงดูค่ะ แอปเปิลป่า นี่พอมีแล้วก็ไม่ได้กิน <laughs> บ่ได้ตัดหญ้ามาแบบนานเลยค่ะ นี่มันก็หล่นนะ แล้วมันก็เป็นการที่เราต้องเก็บ <laughs> นี่ อันที่ห่อถุงนี่ ก็ยังไม่ได้เปิดดูนะ ก็กินได้ เลือกปาดกินเอานะ อันนี้ดองบ่ทันค่ะ ที่จริงต้องดองตอนมันเขียวเนาะ พอปาคิดได้ว่าจะดองเนี่ย มันก็เริ่มเป็นสีเรื่อๆ สีอ่อนๆ แบบชมพู เขาเรียกว่าสีอะไรอะ สีแอปเปิลนะคะเนาะ นวลๆ เนาะ นี่กองไว้ นี่ค่ะ เด็กน้อยมากินของปาหมดเลย <laughs> เด็กน้อยลงครั้งหนึ่ง กลุ่มหนึ่งหมดเลย แต่ตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ตัวนี้มันน้อยๆ เนาะ ลูกลิปส์ ไหนดูมะเขือเทศมีไหม มีลูกไหม มีลูก มีลูกด้วยเนี่ย นี่ค่ะ ห่อถุงแบบนี้น้ำก็เข้าอยู่นะ แต่ก็บ่ได้ห่อดีหรอกค่ะ ห่อกันแมลงบ่ส่ำใดส่ำหนึ่ง อันนี้เป็นอันถุงที่แบบ ที่ปิดไอ้ปากแก้วขอบจาน เอ้ย ปิดจาน ปิดอะไรนะ ปิดอาหาร ถุงแรป อันนี้ก็ลูกใหญ่ลูกโตแช่น้ำด้วย โอ้โหย ที่จริงกินมื้อละหน่วยก็น่ากินอยู่นะคะเนาะ ปลอดสาร แต่พอมันมีแล้วมันก็บ่ได้อยากกินนะคะ เพื่อนบ้านก็ถามว่าถุงนี่คืออะไร <laughs> กันแมลงนะคะเนาะ ก็ตอบเข้าไป อันนี้ก็ไม่ได้ดูแลเลย มะเขือเทศก็หน่วยใหญ่ให้ด้วยค่ะ ถ้าตรงนี้บ่รกนี่ แมว น้องแมวค่ะ เขาชอบ เพราะว่ามันมีดิน ตรงไหนที่มีดินน้องแมวก็จะชอบ ให้มันรกๆ ไว้ นี่ ไปค่ะ ปาออกมาเก็บเศษแอปเปิลร่วมกันนะคะ เพื่อจะเตรียมการตัดหญ้า เพราะว่าไม่ได้ตัดหญ้านานแล้ว มันยาวขึ้นแล้ว เราไม่มีปลั๊ก เราถอดกล่องปลั๊กออกนะ เครื่องตัดหญ้าหน่อยปะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งค่ะ ปาสิพามาเบิ่งความกรอบของเขา เอาปาดไว้ในบ้านไว้ได้ค่ะ อันเนี้ยอาจจะเป็นแมลงหวี่แมลงวันที่กล้วยนะคะเนาะ หนึ่ง แมลงหวี่แมลงวันในบ้านนี่ค่อนข้างจะหลาย ช่วงนี้นะคะ ลูกแพร ลูกแพรฝรั่งเลยค่ะ บักสาลีปานนั้นหมดแล้ว น้องหมามาแล้ว ได้ยินเสียง ฉ่ำน้ำมาก มันสุกเนาะเนาะ มีความเปรี้ยวด้วยค่ะ รีบมานี่แม่บอกอะไร แม่เห็นแมวเหมียวข้างบ้านมาส่อง ไปดูแมวเหมียวไปแล้ว ไปดูแมวเหมียว เมื่อกี้เห็นอยู่ จ๊ะเอ๋อยู่ ตรงขอบรั้วน่ะ ดูซิมันจะมีหนอนไหม มีค่ะ มี เวลาเราเก็บมาไว้นะคะ เอาไว้ในโบ หนอนมันจะไต่ออกมา ลางเทื่อเราเอาแช่น้ำไว้นะคะเนาะ หนอนมันจะออกมา ตัวใหญ่ก็มี ตัวน้อยก็มี อันนี้ตัวน้อยๆ ออร์แกนิก มันเป็นธรรมดาดอกค่ะ เวลาเฮามีอยู่ เฮาบ่ค่อยกินมัน เวลายามเฮาบ่มีอะ เฮาได้ไปซื้อกิน แต่ลูกสาวปาเพิ่นก็บ่กินแอปเปิลอยู่ต้นค่ะ เพิ่นมักอีกชนิดหนึ่ง อีกพันธุ์หนึ่งเนาะเนาะ แปลว่ามันค่อนข้างจะคล้ายกัน แต่ว่าเด็กน้อยเขาบางทีเลือกกินเนาะค่ะเนาะ ถ้ากินเอาวิตามินน่ะมันดีมากๆ เลย ฉ่ำมากๆ เลยนะคะ ผู้อยู่ใกล้มาเอาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ รีบไปดูแมวเหมียวเร็ว ไปดูเร็ว ไปดูแมวเหมียวเร็ว แม่เห็นอยู่เมื่อกี้อะ ที่เดิม อยู่ที่เดิม <laughs> ขอบคุณหลายๆ สำหรับคอมเมนต์ที่ผ่านๆ มานะคะนะ คลิปก่อนนั่นปาเบิ่ง ติดตามคอนเสิร์ตจินตหรานะคะเนาะ ตอนเพิ่นบวงสรวง ตอนเพิ่นได้เบิ่งถึง ได้เฮ็ดคลิปถึงตอนเพิ่นเฮ็ดวางขันห้าขันแปดนะคะเนาะ วางพานดอกไม้นะคะเนาะ ป้าตลกเอื้อยจินเนาะ เพิ่นเว้าว่า เดี๋ยวฟ้าวเอาทิปก่อน เอารางวัลก่อน เดี๋ยวลุงพลมาสิบ่ได้รางวัลเนาะค่ะเนาะ คนสิเอาไปให้ลุงพลหมดเนาะค่ะเนาะ แม่นอีหลีค่ะ แม่นความ <laughs> ได้พวงมาลัย ได้เงินทิปเนาะค่ะเนาะ หน้าเวที ไม่ขาดสาย รวมทั้งนักข่าวด้วยนะ ลุงพลซ้อมมาเพลงเดียวนะคะเนาะ ก็เลยได้ร้องเพลงเดียวอยู่สองรอบ <laughs> จินตหราเพิ่นเว้าเอนเตอร์เทนเก่งนะคะเนาะ ปาบ่เคยเบิ่งคอนเสิร์ตสดๆ เด้ค่ะ เบิ่งแต่แบบออฟฟิเชียลเป็นทางการ บ่เคยเบิ่งสดแบบนี้เทื่อ มีสาร สารสินมานำนะคะเนาะ สาร สารสินช่วงหนึ่งก็ดังแล้วค่ะเนาะ ดังมากๆ บ่รู้ว่าซุมื้อนี้เพิ่นมีผลงานอิหยัง เพราะว่าถ้าเพลงดังมันจะขึ้นมาแบบ เฮาบ่ได้ไปกดค้นหาเบิ่งเด้ค่ะ มันจะขึ้นมาในชาร์ตเนาะค่ะเนาะ ติดชาร์ต ขึ้นมาในหน้าเพจของเราเลย แล้วเงินที่จินตหราได้นะคะ ได้ห้อยคอนะคะ พวงมาลัยอันแบบเดียวกันกับลุงพลนะคะเนาะ จินตหราก็เอาให้ป้าแตน เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวจะไปเอาคืนหลังเวทีเด้อ นะคะเนาะ แต่ปาคิดว่าบ่ได้เอาคืนแล้วค่ะ เงินนั้นเป็นเงินให้ป้าแตนนั่นแหละ ปาว่า อันนี้ความรู้สึกคนเบิ่งแล้วค่ะเนาะ คาดเดา เบิ่งจนจบค่ะ เบิ่งถ่ายทอดสด ถ้าจะนั่งกินอันนี้แอปเปิลสองสามหน่วย สี่หน่วย บ่ได้แล้วค่ะ หน่วยเดียว หน่วยเดียวพอ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วค่ะ อันที่ดองอยู่นั่นก็เอาใส่ช่องแข็งไว้ ยามอยากได้วิตามินซีก็มากินค่ะ ที่จริงก็เป็นตากินซุมื้ออยู่ดอก มื้อละสองหน่วย สองหน่วยคือสิดี ผิวคือสิงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการทักทายเนาะค่ะเนาะ ลางคนเฮ็ดคลิปมาเด้อ คลิปเสีย คลิปพัง บ่ได้คลิปนั้น ปาก็เฮ็ดคลิปคือกัน เสียเรื่อย เสียประจำ เสียแบบว่าเอาคืนไม่ได้ <laughs> ตัดต่อไม่ไปนะคะ ขอนั่งใต้ต้นมะเขือเทศนะคะ เมื่อไหร่จะสุกเนาะเนี่ยเนาะ ไล่เรียงกันสุก แต่ว่า หลายวันแล้วนะ ไม่ได้สุก ไม่ได้แดง ให้ได้เก็บกินหลายวันแล้วนะคะเนาะ คลิปบ่เป็นคลิป แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปกติเฮาก็เป็นอาหารที่เฮากินอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าคิดเล่นๆ เนาะค่ะเนาะ บางคนที่แบบว่าเพิ่นมีแฟนคลับเยอะๆ แล้วก็คนชอบในการกิน มาติดตามเพราะการกินเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมีความกดดันได้ค่ะเนาะ อันนี้เอามาเข้าความรู้สึกเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นจั่งปาเนี่ย ไปนั่งกินอาหารแบบ 4-5 พันเนี่ย คลิปเสียคลิปพังบ่พอใจเจ้าของเนี่ย ถ้าจะเอาลงก็เอาลงได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาบ่พอใจของเฮาเองนะ คลิปนั้นบ่เป็นคลิปเลย ถ้ากินต้องจ่าย 4-5 พัน แล้วมากินคลิปนั้น เฮ็ดคลิปนั้นเสียเนี่ย จบ <laughs> นะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่ทำคลิปจริงๆ จังๆ เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ลีมาหาแม่มา มากอดหน่อยมา มาเร็ว มาสวัสดีหน่อย เร็ว สวัสดีค่ะหน่อย ทำไมน้ำหูน้ำตาไหลอะ น้ำตาน้ำมูกไหล มื้อนี้ปากินข้าวกับปลาเค็มฝรั่งค่ะ กับมันฝรั่ง แล้วทีนี้ปาเปิดกระป๋องเนาะค่ะเนาะ แฟนฮ้องใส่ <laughs> เฮ็ดอิหยังว่าซั่น <laughs> แล้วทีนี้ปาก็เลยว่า อย่าปากแฮง เพราะว่าปานั่งอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ลี ถอยแม่ ลีตดเหรอ จั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้โห มันสู้มากๆ เลย เสียงมันสู้ ไอ้เราก็สู้จะกิน ลีนทำไมทำจมูกแปลกๆ <laughs> จมูกดมกลิ่น <laughs> อ่ะ ของเหม็นทุกสิ่งอย่างอยู่ในนี้ คนอยู่ในห้อง เว้าเสียงดัง เดี๋ยวเพื่อนบ้านก็ได้ยิน เว้าเสียงดัง เพิ่นบอกว่า ตัว F นะ ตัว F บอกว่าอย่าให้เว้าเสียงดัง เดี๋ยวเพื่อนบ้านสงสัยว่าอิหยังเกิดขึ้น เพิ่นก็ฮ้องใส่ปา ปาว่า อย่าปากแฮง อย่าปาก ทั้งที่เพิ่นก็บ่ได้ยินปาเลยว่าปาเว้าหยัง แต่ทีนี้เพิ่นก็ไปเคาะกระจก เพื่อที่จะให้ปาได้ยิน ว่าเพิ่นส่งสัญญาณว่า เพิ่นเอิ้นทักปาเด้อ ปาได้ยินบ่ เพิ่นเอิ้นว่าให้ปาเด้อ ว่ามันเหม็นน่ะนะ นั่นล่ะค่ะ ปามาฟังทีหลังดอก หลังจากที่ปากินแล้วแล้วอะนะ ปาถามว่า เป็นหยังเธอคือฮ้องใส่ฉัน ตอนที่เธอเปิดหน้าต่างมา เธอเคาะเฮ็ดหยัง เพิ่นบอกว่า ฉันเคาะอยากให้เธอรู้ว่าฉันน่ะได้รับกลิ่น ได้รับรู้กลิ่นอยู่เด้อ เพราะว่าเธอรู้บ่ ที่ฉันเว้าค่อยน่ะ ที่ฉันมองเธอซื่อ ฉันบ่เว้าอิหยังน่ะ ฉันเห็นแล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าเธอน่ะต้องการสื่อให้ฉันรู้ว่ามันเหม็น แต่เพิ่นบ่ได้ห้ามว่าบ่ให้กินเด้อค่ะ แต่เพิ่นแบบอยากให้รู้ ส่งสัญญาณให้เฮานะว่า เหม็นเกินไปแล้วเด้อ ฉันอยู่ในนี่เด้อนะ อยู่ในห้อง มันข้างๆ ห้องเพิ่นนะคะเนาะ เพิ่นบ่ปิดหน้าต่าง แต่ปาน่ะตั้งใจจะให้เพิ่นได้กลิ่นนำ <laughs> เพราะว่าลางเทื่อเพิ่นถ่าถ่ายรูปปา เวลาปาเปิดกล่องแม่นบ่ ตอนที่ซื้อมากินช่วงแรกๆ ใหม่ๆ แต่ว่าอันนี้มันผ่านไปนานแล้วนะคะ ปาซื้อมากินเรื่อยนะคะ นั่นแหละค่ะ ปามาถามเพิ่นทีหลังว่าเป็นหยังเธอต้องคือเคาะกระจกเสียงดัง ฉันอยากให้เธอรู้ ฉันอยากให้แบบ ให้สัญญาณเธอ ว่าฉันอยู่ในหน้าต่างมองเห็นเธอกินอยู่ แล้วฉันก็บ่เว้าหยัง เพราะว่าฉันบ่อยากส่งเสียงดังในขณะที่ฉันกินข้างนอก ฉันอุตส่าห์อยู่เงียบๆ กินเงียบๆ แล้ว <laughs> เพราะว่าบ่อยากให้เพื่อนบ้านได้กลิ่นค่ะ มันกลิ่นมันเหม็นอีหลีค่ะ เหม็นบ่หยอกค่ะ บ่หยอกเลย ปานั่งอยู่หั่นมันก็คล้ายๆ แบบลมมันผ่านไปทางหน้าต่างเพิ่นแล้วมันเข้าไปในห้องนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ปาก็กินมื้อนี้อีกมื้อหนึ่ง มื้อวานปากินรอบหนึ่ง มื้อนี้ปากินรอบหนึ่ง แล้วก็มันตั้งอยู่ตรงนั้น ปากำลังจะแพ็คเข้าช่องแข็งค่ะ แมงวันตัวใหญ่ๆ มาเกาะอยู่นำฮั้วนำฮาวค่ะ แล้วนกก็บินมานะคะ โอเคค่ะ ปามาทักทายเท่านี้ ก็ขอบใจเด้อที่ทำให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่งนะคะเนาะ มื้อวานนี้ฟังเพลงนี้ก็คิดพ้อตอนช่วง มีช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่แบบว่าเพลงนี้ดังมากๆ เลย ปาเคยโคเวอร์อยู่ค่ะ จำเนื้อเพลงบ่ค่อยได้แล้วค่ะ เพลงร้องว่าอีหยังอีกเนาะ ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆ ที่ปลอบใจยามบ่มีไผนะคะเนาะ กะมอบให้ผู้ที่ติดตามกันเนาะค่ะเนาะ นี้จ้องอยู่นะ มีอันที่ปาปลูกอยู่ข้างเทิงนะคะ เทิงบ้าน สามสี่หน่วย มีติ่ง ติ่งหลายลูกเลยนะ มีประมาณสามหน่วยสามติ่งนะคะ ติ่งออกมา ไม่รู้เป็นที่อะไร เป็นที่ต้นมันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ รถขยะมาแล้ว เสียงดังแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ฟังมาฮอดตอนนี้ ฟังบ่ฮอดตอนนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปที่ผ่านๆ มาลางเทื่อเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ มันเสีย บ่ได้เอามากะเลยมาเว้าแบบนี้เพื่อเป็นการทักทายนะคะ ขอบคุณคุณมินที่แบบว่าแนะนำมาเนาะค่ะเนาะ หัวอกเดียวกัน ทำคลิปแล้วคลิปไม่ได้ดังใจก็สามารถทำคลิปประติดประต่อนู่นนั่นนี่ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นทริคนะคะ สำหรับผู้ที่จะเอาไปใช้นะคะเนาะ บายค่ะ